อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องฉัตรนะคะ นายฉัตรชัยเพียงอภิชาติขอเรียนเชิญค่ะ โอเค
ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับตัวน้องฉัตรเองนะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ได้มาเจอครูอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ รวมถึงเอ่อพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเอ่อในด้านทางสายอาชีพนะครับ มีใครที่ยังไม่รู้จักน้องฉัตรไหมครับ ไม่มีใช่ไหมฮะโอเค ขอแนะนำตัวก่อนละกันนะครับเผื่อหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องฉัตรคือใครนะครับ คือต้องเล่าก่อนนะครับ น้องฉัตรเองนะครับ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการแต่งหน้าและทำผมนะครับ ชอบเสริมสวยมาตั้งแต่เด็ก ๆ นะครับ ครอบครัวที่เกิดขึ้นเป็นครอบครัวของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยหรือว่ามีเงินเยอะนะครับ เอาเป็นว่าสมัยก่อนเคยไปโรงเรียนมีเงินไปโรงเรียนก็คือ ยี่สิบ บาทไปโรงเรียนนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะอยากที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อยากจะมีอาชีพนะครับ เราก็เลยตัดสินใจนะครับในการเอ่อคิดว่าจะลงเรียนทางด้านสายอาชีพ ตอนนั้นเนี่ยมันมีความค่อนข้างตัดสินใจระหว่างเราจะเรียนหนังสือ หรือเราจะเรียนอาชีพโดยตรงดี น้องฉัตรก็เลยคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุด นั่นก็คือถ้าเราสามารถทำได้ทั้งสองอย่างไปพร้อมกัน มันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด น้องฉัตรก็เลยสิ่งหนึ่งคือเรียนหนังสือปกติ และอีกสิ่งหนึ่งคือลงทางด้านสายอาชีพ ทุกคนรู้ไหมครับว่าครั้งแรกที่น้องฉัตรสระผมลูกค้านะครับสระไดร์ลูกค้า ทุกคนลองทายสิครับว่าตอนนั้นน้องฉัตรคิดราคาเท่าไหร่ มีใครทายถูกไหมครับสระไดร์อะสระไดร์ถูกต้องครับสระไดร์สิบบาททุกคนสระไดร์สิบบาท และเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่สระไดร์ลูกค้าผมยาว ไดร์ผมลูกค้าออกไปไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ลูกค้าผมฟูกลับมาเหมือนเดิมนะครับ วันนั้นน้องฉัตรเดินไปแล้วก็บอกว่าพี่ครับ ผมขอคืนเงินนะครับ ขนาด สิบ บาทนะทุกคน แต่เราก็แบบเดินไปแล้วพี่ครับผมขอคืนเงินนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้เขาไม่ได้ไม่ดี น้องฉัตรเคยผ่านเหตุการณ์แม้กระทั่งยืดผมลูกค้าครับ เราก็ดูตามคลิปสมัยก่อนก็จะมีทั้งเรียนรู้ทางด้านอาชีพด้วย แล้วด้วยความที่มันมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เราก็เรียนรู้ทางด้าน ซี ดี นะครับ คิดเอง เออเอง ปรับสูตรเองนะครับ จากที่เรายืดผมลูกค้านะครับ ผมลูกค้ายาวอยู่ประมาณนี้ น้องฉัตรสามารถยืดผมลูกค้าให้ได้สั้นเท่าบ๊อบนะฮะทุกคน เพราะผมลูกค้าหลุดเป็นกระจุกเลยครับ คือกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าในความประสบความสำเร็จอะครับ ทุกคนต้องได้เจอประสบการณ์ที่ค่อนข้างผิดหวัง และประสบการณ์ที่มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่เลวร้าย แต่ในความเลวร้าย เราให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีครับ คือหนึ่งในความเลวร้ายทุกคนสามารถได้เรียนรู้ในความผิดพลาด และให้แก้ไขมันนะครับ การแก้ไขคืออะไรครับ คือการที่เรามาหาความรู้นะครับ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าตอนนั้นน้องฉัตรทำผม สิบ บาท และตอนนี้น้องฉัตรแต่งหน้าครั้งละเท่าไหร่ มีใครทายถูกบ้างครับว่าตอนนี้น้องฉัตรแต่งหน้าอยู่ มากสุดครั้งหนึ่งที่น้องฉัตรเคยได้อยู่ที่เท่าไหร่ เท่าไหร่นะฮะพานุบอกห้าหมื่นพันนี้อะไรฮะแสนห้าสองแสนบาทครับทุกคนนะครับ จากสระไดร์สิบบาทนะครับ แต่งหน้าเจ้าสาวคนแรก ขอไทยอีกนิดนึง แต่งหน้าเจ้าสาวคนแรก ทุกคนคิดว่าน้องฉัตรแต่งหน้าและทำผมเจ้าสาวคนแรกเท่าไหร่ห้าร้อยสามพันสองพันมีใครได้ถูกไหมฮะเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทตอนนั้นนะครับ จองเช้าแต่งบ่ายนะทุกคน ซึ่งสมัยนี้นะครับ น้องฉัตรต้องบอกเลยว่าต้องจองกันข้ามปีนะครับ น้องฉัตรกำลังจะเล่าไม่ได้มาอวดนะครับ ทุกคนว่าทำไมน้องฉัตรมาถึงจุดนี้ แต่น้องฉัตรกำลังจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้สามารถเป็นแบบน้องฉัตรได้ วันที่เราเคยได้สิบบาท วันที่เราเคยได้เจ็ดร้อยเราสามารถหาเงินหลักพันหลักหมื่นและหลักแสนได้ สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้อยู่แค่เวลาครับ แต่มันอยู่ที่ประสบการณ์ แล้วเราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่มีประสบการณ์ นั่นคือการเรียนรู้ อยากจะบอกพี่ๆทุกๆคนและให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับว่า หลายๆคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ โชคดีมาก ที่เรามีครูอาจารย์ มีผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นและจะช่วยต่อยอดให้พวกเรามีอนาคตและมีอาชีพ มีเงินในการเลี้ยงดูครอบครัว ดังนั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่น้องฉัตรอยากจะบอกนะครับสำหรับคนที่กำลังท้ออย่าท้อนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราท้อเราจะไม่มีแรงเดินต่อสองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราผิดพลาดเราต้องรีบแก้ไขมันและทำมันให้ดีที่สุดสามเราลองมองรอบตัวว่าเราสามารถหานะครับเขาเรียกว่าหาตัวแบบหาต้นแบบหรือหาไอดอลให้เราเป็นแบบคนคนนั้นได้ไหม เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความฝันและกระตุ้นทำให้เราอยากจะเป็นเหมือนเขานะครับสี่ในสิ่งที่ทุกคนผ่านมาไม่ว่าการที่เราได้รับจากผู้ใหญ่ วันหนึ่งถ้าเราได้รับแล้ว เราต้องกลายเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์ ถ้าทุกคนสามารถทำได้ น้องฉัตรเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นแบบน้องฉัตรได้ ในที่นี้มีใครอยากจะมีคำถามกับน้องฉัตรไหมครับ เกี่ยวกับ Inspiration หรือแรงบันดาลใจ เพราะน้องฉัตรอยู่ตรงนี้แล้ว มีไหมเอ่ย มีไหมฮะ หรือว่าน้องฉัตรพูดครบหมดแล้ว
ค่ะ ท่านใดมีคำถามนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะในตอนนี้นะคะ
มีไหมครับ
ยกมือได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานนะคะ
เดี๋ยว
เอาไมค์ไปให้นะคะ
นี่พอถึงเวลาทุกคนก็จะทัก inbox ไปนะครับ พี่ฉัตรคะ
อา
เอ่อ ลงรองพื้นยังไงให้หน้าไม่ลอกคะ อ่า จะมีด้านนู้น
อามีคำถามแล้วนะคะ ทีมงานคะ ส่งไมค์ไปนิดหนึ่งค่ะ
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นเลยครับ <chuckles>
อา ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนถามน้องฉัตรว่า inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เราพัฒนาเรื่อยๆ พัฒนาแบบไม่มีจุดสิ้นสุดที่น้องฉัตรเป็นอยู่เนี่ย inspiration คืออะไรคะ
ครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ Inspiration ของน้องฉัตรเกิดจากความรักครับ รักในอาชีพนะครับ เพราะว่าน้องฉัตรมีความฝันว่าเราอยากเป็นช่างแต่งหน้าทำผมที่อยู่ติด top นะครับ ใช้คำว่า top ไฟว์ เมืองไทยนะครับ เราเคยมี เอ่อ เป้าหมายนะครับ ว่าเราอยากที่จะอายุเท่าไหร่ เราจะถึงจุดนั้นนะครับ วันหนึ่งน้องฉัตรได้รับโอกาสนะครับ ในการไปแต่งหน้าให้กับคุณญาญ่าหญิงที่เทศกาลหนังเมืองคานเมื่อปี สองพันสิบสาม ทำให้หลายๆคนนะครับ รู้จักน้องฉัตรจากที่อาจจะรู้ว่า เฮ้ย น้องฉัตรคือช่างทำผม แต่กลายเป็นว่าทุกคนก็จะรู้ว่า เอ้ย น้องฉัตรก็สามารถเป็นช่างแต่งหน้าด้วย ดังนั้นนะครับ ในยุคสมัยนี้ครับ น้องฉัตรกำลังจะบอกว่าใครที่สามารถทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง อย่างเช่นน้องฉัตรเป็นช่างแต่งหน้าและทำผม เราจะกลายเป็นตัวเลือกที่ได้โอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับ อันดับที่สอง พอเราอะครับทำให้กับลูกค้า แล้วเรามีลูกค้าที่ชื่นชอบผลงาน มีคนที่เขาคาดหวังในผลงานของเรา มันทำให้ตัวเราอะครับไม่สามารถหยุดได้เลยนะครับ ที่จะ เอ่อ ทำให้เราไม่พัฒนาฝีมือ รวมทั้งวันนี้การที่น้องฉัตรไม่หยุดนิ่ง และคอยพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เพราะน้องฉัตรอยากจะเป็น role model อยากจะเป็นไอดอลให้กับทุกคน เพราะตราบใดที่น้องฉัตรหยุด น้องฉัตรเชื่อว่าเราจะไม่สามารถที่จะพัฒนาคนอื่นๆได้ เพราะว่าโลกนี้ครับมันค่อนข้างโตไปแบบรวดเร็วมาก อย่างเช่นถ้าทุกคนมองไปรอบๆ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าอากาศยังเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลง ทุกวันนี้จากที่เราเคยดูโทรทัศน์ เราก็มาดูโทรศัพท์แทน ทุกอย่างมันค่อนข้างรวดเร็วมาก แต่ถ้าเราอะครับยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม มันจะเหมือนเงินเฟ้ออะครับ ที่พอวันหนึ่งเนี่ยจาก ร้อย บาท มันจะกลายเป็น สิบ บาทในอนาคต ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือการเพิ่มมูลค่าของตัวเอง นั่นคือการอัปเดตความรู้อยู่สม่ำเสมอ และเราลองคิดว่าเราสามารถเป็น Role Model ให้กับใครได้ วันนั้นแหละครับ ทุกคนจะไม่หยุดพัฒนา และทุกคนก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ
เก่งมากๆค่ะ
ครับ ครับผม ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ยังไงจะบอกทุกคนว่าน้องฉัตรที่ยืนอยู่บนเวทีนี้นะครับ เป็นน้องฉัตร ฉัตรชัย เพียงอภิชาตินะครับ เราเป็นคนปกตินะครับ พอน้องฉัตรเห็นทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้นะครับ มีคุณค่าเท่ากัน ไม่มีใครนะครับที่จะบอกว่า เอ่อ คนนี้ดีกว่าคนไหนนะครับ น้องฉัตรแค่จะบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเอง บางคนนะครับ เราอาจจะไม่ได้เก่งสักทุกเรื่อง วันนี้น้องฉัตรอาจจะเก่งในเรื่องของแต่งหน้า แต่ให้น้องฉัตรไปซ่อมไฟฟ้าหรือไปทำอย่างอื่น น้องฉัตรอาจจะทำไม่ได้ ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะครับภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ สำหรับวันนี้น้องฉัตรก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ขอบคุณทางโรบินสัน ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เรียนเชิญนะครับ ทางวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับ ขอบคุณทางโรแลนด์นะครับ อ่า ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุน รวมถึงทีมงานทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้ ที่เหน็ดเหนื่อย แล้วก็ช่วยกันผลักดันให้ทุกคนในที่นี้มีอาชีพ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกคน แล้วก็หวังว่าน้องฉัตรจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
อา ขอขอบคุณนะคะ น้องฉัตรนะคะ เดี๋ยวจะมีการ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บไว้ไหมครับเป็นที่ระลึกทุกคน
อา
ทุกคนยิ้มนะครับ
เซลฟีสักนิดหนึ่งนะคะ
หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวขอวิดีโอนะครับ พูดคำว่าน้องฉัตรกันดัง ๆ ได้ไหมครับ
อา
อ่า
พร้อมนะคะ
น้องฉัตรนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม
น้องฉัตร
น้องฉัตรเย้
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้องฉัตรนะคะ